มีครับอาจจะต้องมีมีบ้างนวดนวดแล้วหน้าอกนี่จะเกลี้ยงเกลี้ยงนี่นะอันนั้นมาของลูกของสุนทรอะเมายมาแล้วนะรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกมากครับที่ที่ที่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของของชาลีฟมันมันเป็นเขาเขาเป็นคนที่ที่เก่งแล้วก็มหัศจรรย์เหมือนกันแล้วก็แล้วก็ เขาน่าสนใจมากครับเขาน่าสนใจมากแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ที่ผมไม่มีโอกาสมาเล่นละครเวทีนเลนี้หน้าตาเะยก็เปลี่ยนไปเหมือนสำหรับบทชานี้เยอะไปเหมือนกันเป็นไปได้นะครับอาจจะแบบอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรกองละครทัาน์สดทรายบ่อยจนแบบมันซึมซับเข้าไปในเซลว่าแบบเรากำลังกลายเป็นพ่อหนุ่มแดนทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆน,น,นั่นใจหุนแล้วเดีย่ยถ้เปลี่ยนสไตล์กับมอสตี้เหมือนกับพี่ลาเขาตื่นมาตีสี่ที่แบบคือถ้าสมมติว่าไม่ต้องถอดถ้าไม่มีถอดเสื้อเนาะสปอนแรอกเลยค่ะและ้วะะก็เวอร์ชันที่แล้วก็ถอดพี่มอสกับพี่ลาเวอร์ชันที่ถอดห้าสิบรอบเราไหวไหมโอ้ไหวสบายมากเลยก็คือถอดปุ๊บมอสมากทะเลทรายเดือดก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบมีอะไรให้อ่า ชมเป็นแอดิชั่นอลเป็นเป็นพิเศษเพิ่มเติม<ด>อะไร้อาไม่กังวลไหมอ่ะผ่านกังวลไหมไม่กังวลเลยครับเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วไม่กังวลเลยเพราะว่าเราซ้อมกันเยอะมากๆครับผมซ้อมกันเยอะมากๆแล้วก็ออตอนนี้ก็ย้ายเข้าโรงจริงแล้วก็ปรับอะไระยืดนิดหน่อย,อยไม่ไม่กังวล,ลส่วนเรื่องหุ่นไม่กังวลเลยครับอันนอาจาพี่นั่งแถวแท้พี่จะเห็นไหมเห็นครับ เห็นทุกรอบนะเด็กเห็นครบทุกร่องทุกแต้องมาดูครับแต่แต่จริงๆถ้าไม่ไม่ได้ถอดเสื้อไม่ได้โชว์อะไรก็จริงๆก็มีอะไรให้ดูบันเทิงเยอะมากเลยครับแสดงว่ายืนยันว่าบัตรตรงไหนก็ชัดแน่นอนชัดครับความสนุกใช่ตัวเราเขาคอนเฟิร์มแล้วนะเขาชอบผลตรงตอนี้ว่าใครนะฮะอ๋อครับผมใช่ใช่ครชมไม่เราฟังบ่อยๆไหมคะว่าเขาชอบมากเลยในเวอร์ชันนี้ก็มีบ้างคใช่ บางครั้งก <co ็เอแบบช่วงนี้หุ่นดีนะอะไรเงี้ยนี่เป็นกำลังใจรู้สึกว่าเฮ้ยแหมแล้วการตื่นตี๋ของเรานี่มันถึงขั้นไม่ตื่นตี๋คือกลุ่มาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับกูจะอวยให้ดูดีเออแบบย่าแต่ยาล่าสุดก็คือถามมาดิตวิญญาณที่คนเขาดึงไปตัวบ้านทั่วเมืองนะครับคลิปรีวิวชีวิตที่หลายคนโฟกัสสอตเดียวเลย็อตนั้นช็อตวามดีไปออกกำลังกายกันมาแล้วก็เลยให้ ขอให้น้องทําอาหารให้กินหน่อยอะไรเงี้ยผมไม่ต้องมาซ้อปอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบระหว่างถ่ายขอทำออขอทำขอทำคลิปเรียลไว้ด้วยนะอะไรเงี้ยออผมก็เลยแบบก็เขาเรียกว,ว่าถือวิาสาสะและกันเข้าไปแบบว่าแบบว่าให้กําลังใจน้องอ,อ,อะไรเงี้ยออให้หายที่ถึอองก่อนเขาจะเดินทางไปไกลออ๋ ทำบ่อยครับแต่ก seguinte, ่อนทำบ <cat on developed Airbnb> ่อยแล้วว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างยุ่งอะไรครับนานๆทีถึงได้มีเวลาว่างตรงกันแต่ต้องแงบทุกรอบในหนังเขาไม่ต่อ้ไอ้ตแหวเยอะแกมังค้าก็ก็ดีครับดีรู้จะตอบว่าอะไรดีครับแต่มันเข้าไปทับคอสเตรียมกินแม่บ้านมากขึ้นนะช่วงนี้เขาแบบว่าฝึกการกินแม่บ้านได้เรืออะไรอย่างเงี้ยการนเหีื่อยทุา จริงๆก็คงเป็นความชอบของน้องอยู่แล้วครับเขาเป็นคนแบบชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบแบบเพิ่มเติมความรู้อะไรเงี้ยครับเขาบอกเตรียมไว้สำหรับในอนาคตจะต้องมาดูแลเราอะไรผมว่าเขาพร้อมเลยถว่าไม,ไม,ไม,ไม่ไม่มีอะไราขาดตัวบบกพข้อแล้วนะผมว่างอแสดงว่าถ้าแต่งพกนี้ก็พร้อมเออหลังๆตัวนี้จะมีคลิปอะไรเพิ่มเติมครับ <c oughs> เกนเบ้านอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันครับผม ให้เขายักลับเกกบฮะให้งออเียไดูเองก็ได้ครับงว่รมีแง่ล่อยปะฮะแง่ต่เหรอปกติคิดเร่บนก็แบบว่าใ้กรณีัะไรอะไรันไเป็นเป็นปกติครับเปนปกติแลวแล้วย้อนกลับมาเรื่องลักพันธี์พดนึงย่งไครตอนนี้พ้อม่หมดได้เด็กบ้างร้อยขนาดไหนเราต้องร้องร้อง้งการการแสดงอะไร จริงๆก็ทุกคนก็ก็เรียกว่ารู้สึกเขาเรียกว่าแฮปปี้กับกับผลลัพธ์ที่เราได้ทำไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังคิดว่าแบบเขาก็ยังทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงครูแแมหรือพี่ปอเองหรือว่าทีมงานทุกคนพยายามที่จะผลักดันเราให้เราได้มีประสบการณ์ให้เราได้ได้เก่งขึ้นในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าเราพร้อมแล้วแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเขาอยากจะพุชให้เราไปได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ S <S แล้วใครผใครความกดดันไปเยอะไหมจา,า,ากคาดหวังของคุณดูอะไรว่าน่าเดทจะต้องมีชายลิที่ดีเวอร์ชันที่ดีที่สุด <S <S ผมไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยนะครับรู้สึกว่าอยากที่จะเล่นอยากที่จะโชว์อยากที่จะอยากที่จะแบบแสดงอยากที่จะทําให้ทุกคนมีความสุขมีความบันเทิงเกิดขึ้นในในโมเมนต์อยู่บนเวทีอะไรเงี้ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่ใหม่สำหรับผมแต่ผม อาจจะเพราะว่าเราอาจจะเคยเล่นละครทีวีมาแล้วใช่อยู่ว่าบนเวทีละครเวทีเนี่ยมันเป็นการแสดงสดมันไม่สามารถเทคได้แต่เนื่องด้วยการซ้อมของเรามันค่อนข้างจะเยอะมหาศาลมากๆจนทําให้เราบทเอ่ยมาร์กยืนเอ่ยทั้งไฟทั้งสเตททุกอย่างมันครบมันสมบูรณ์แบบแล้วพอเราออกไปตรงนั้นเนี่ยมันก็คือผู้คนจะได้ไปสัมผัสกับตัวละครแล้วก็เรื่องฟ้าจรวดทรายแบบเต็มที่ผมผมอดใจไม่ไหวที่จะที่จะออกไปอตรงนั้นเล่นแล้วเรื่องของการร้องสดนะครเด็กมีความ มันไม่ใช่แค่รอบเดียวเนาะมันต้อง,ง,องมีวเร<ง>เราอาจจะม,มีมีวอร์มครับมีเอ่อมีเซสชั่นวอร์มก่อนซ้อมทุกครั้งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงน,นะฮะต้องต้องวอร์มก่อนไม่ง,งั้น<อ>คุณก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย<อ>แล้วก็เอ่อมันอาจจะมีเทคนิคเรื่องเรื่องของการร้องให้เราสามารถที่จะโฮเสียงเราได้ครบ50รอบเพื่อไม่ให้มันเสียงพังอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่องที่แบบเราเป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถที่จะใช้ ตรงนั้นได้อะไรตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนเรามันก็เปิดโลกให้เราใหม่แล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่าเราเซฟเสียงกันมากขึ้นแต่เราก็ยังร้องได้ดีเราร้องได้สนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราค่อนข้อทกิลใหม่ๆในการร้องเพลงเพิ่มขึ้นใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็วิธีการพูดด้วยก็ก็ก็มีแบบเทคนิคอะไรเงี้ยมาที่จริงมันองเป็นเรื่อง้องเทคนิค่ความ50รอบแล้วมันต้องใช้ทุกวันผมดันรู้สึกสนุกจนไม่ได้กังวลว่าแบบ เสียงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ทำเสียงไม่ไหวก็กินยาแล้วกันอะไรเงี้ยครับตกก่อนนอนหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยก็ไม่หายไปแต่ว่าก็เราจะพยายามรีมาย์ตัวเองเรื่องของการใช้ช่องที่มันถูกต้องตลอดเวลาอยู่แล้วครับระหว่างซ้อไปด้วยก็พยายามที่จะดึงแต่จริงๆมันคือคือด้วยด้วยเพลงด้วยอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบเอ่อะโชกโฉกห้าหรือว่าแบบวากอะไรมากขนาดนั้นครับมันก็อาจจะไม่ได้ทาลายเสียงมากขนาด ดันรู้สึกแบบดูหเด็กน้อยเล่นแล้วอ่ะมันสนุกจริงนะพี่มันสนุกจริงสนุกจริงเพราะว่ามันละครมันยังถ่ายแบบฉากห้าไปฉากสิบฉากยี่สิบอะไรเงี้ยแต่นี่มันคือเรากําลังเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคนในเรื่องอ่ะและเอเนอร์จีของนักแสดงที่อยู่ในนั้นมันมันพาไปด้วยกันแล้วมันแบบส่งนั้นมากๆเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าแบบมันมันมากแดดไ้อ่ะมัน มารอดูก่อนครับมารอดูก่อนเขา,าไม่ไม่สปอนเจอหรือว่าไม่พขชาพาเนียหรือว่าเราทำได้ทุกอย่างกับคำนี้กะเด็ดสิไงผมว่าในฐานะในฐานะนักแสดงเราทำเราทำหน้าที่ของการแสดงได้ดีมากพอสมควรในเรื่องร้องอันนี้อาจจะเป็นสกิลที่เรากำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไปอยู่แต่ถามว่าก็ไม่ได้ีิเล่ ครับผมก, uh huh. ก็ยังก,ก็คืออาจจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเวอร์ชันพี่แก้วหรือพี่เก่งหรือพี่หนูนาที่แบบเ,เสียงแบบมหัศจรรย์ uh huh. ทั้งสามท่านอะไรเงี้ยหรือพี่กบเองที่แบบสามารถเนรมิตเสียงให้แบบนุ่มไพเราะได้อะไรเงี้ยเราเองก็คงจะใช้พื้นฐานการร้องเพลงของเราบวกกับสกิลที่เราได,ได้มารับจากที่รัชดาลายด้ว uh huh. นั่งได้เห็นบ้าน้เด็ชัดๆแน่นอนครับผมผมเชื่อมั่นว่า,าละครเวทีฟ้าจัลสายเดอะมูสิควิลองพันยี่สี่นี้นะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนสนุกตื่นเต้นมันนะครับผมแล้วกอ็อบอุ่นหัวใจนะครับผมใครที่เคยดูในเวอร์ชั่นแรกแล้วก็อยากจะให้มา,าดูในเวอร์ชั่นนี้รับรองว่าเหมือนจะเหมือนที่พี่บอยบอกคือมันจะมีความเป็นโรลลอร์โคสเตอร์ทุกคนอาจจะคาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใครที่ เคยดูผมในหน้าจอท mm ีว hmm. ีก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาดูกันแบบสดๆนะบนเวทีได้ใกล้ชิดกันได้รับทุกอนุความรู้สึกของการแสดงในบทบาทของชาลิฟในครั้งนี้ครับ